เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งนี้เขาเรียกว่าความทุกข์แล้วเราก็เป็นกันอยู่ทุกวันทุกวันมนุษย์ส่วนมากใช่ไหมคะเราเป็นกันอยู่ทุกวันเลยแล้วเราไม่รู้ว่าไอ้สิ่งนี้เรียกว่าความทุกข์
แทบทุกเรื่องเลย
เราก็บอกว่าเนี่ยธรรมดาก็ธรรมดาของคนมันก็เป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพอใครบอกว่าอ้าวต้องรู้จักสิที่ต้องรักษาใจรู้จักทำหน้าที่อย่างถูกต้องโดยธรรมแล้วเนี่ยชีวิตจะไม่มีความทุกข์ ก็ไอ้อย่างนี้มันก็ธรรมดาใครๆเขาก็เป็นกันเห็นไหม คนฉลาดฉลาดน่ะ พอถึงเวลาพูดอะไรไม่ฉลาดนี่ไม่น่าฟังเลย ไอ้สิ่งที่ธรรมชาติบอกอยู่ตลอดเวลาว่านี่นะนี่นะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ไม่มีอะไรเที่ยงไม่มีอะไรคงที่แต่ไม่ยอมรับ กลับไปยอมรับว่าไอ้อาการที่ดิ้นรนไปตามกิเลสนี่แหละคือความคงที่หรือความเป็นธรรมดาของมนุษย์เพราะฉะนั้นจิตมันก็เลยกลิ้งเกลือกกลิ้งเกลือกอยู่ความทุกข์มาเรื่อยโดยตลอดไม่มีวันที่จะพ้นได้เลยสักทีเดียวเพราะฉะนั้นเราจึงควรจะรู้จักอาการของความทุกข์ว่า ห่อเหี่ยวอึดอัดตื่นเต้นแม้แต่รำคาญรำคาญที่ทำให้จิตกระดิก หรือที่เขาเรียกว่ากระเพื่อม เนี่ยกระเพื่อมเหมือนกระลอกคลื่น พริ้วๆมาที่มันกระเพื่อมกระเพื่อมแม้แต่น้อยๆเนี่ยอย่างเรานั่งรถกระแทกถ้าพูดถึงทางกายเรานั่งรถกระแทกเรายังเหนื่อยใช่ไหมฮะ ถึงแม้จะกระแทกน้อยกระแทกมากถ้ากระแทกมากก็หัวปั้งข้างบนหรือว่าตัวเราก็ตะแคงซัดเซไปเพราะฉะนั้นอาการของความทุกข์เนี่ยเราควรจะต้องรู้จักอย่างละเอียดอย่าไปนึกแต่เพียงว่า ต้องถูกไฟไหม้ อุบัติเหตุ ที่ร้ายแรงหรือว่าถูกโจรปล้นจี้อะไรอย่างนั้น
ถูกทอดทิ้ง
ค่ะทอดทิ้งล้มละลายเสียหายอย่างนั้นถึงจะเป็นความทุกข์แล้วก็ไม่เกิดขึ้นกับทุกคน มันก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่รู้สึกเดือดร้อนเวลาที่เกิดอะไรอย่างนี้กับเพื่อนฝูงเราก็มีแต่ความเห็นใจมีความรู้สึกร่วมในความทุกข์ของเขาแต่เราก็ไม่เป็นอะไรมากเกินไปแต่ไอ้สิ่งที่เราพบอยู่ทุกวันเนี่ยไอ้ความอึดอัดหงุดหงิดต่างๆแล้วเราก็สะสมเอาไว้เป็นความไม่ชอบใจทีละน้อยละน้อยละน้อยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งนี้คือความทุกข์จนกระทั่งวันหนึ่งมันระเบิดออกมาทนไม่ได้เนี่ยเพราะความไม่รู้ ไม่รู้ว่าอาการของความทุกข์คืออะไร แม้แต่ไอ้ความเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมคะเป็นธรรมดาที่ใครๆเขาก็เป็นกันทั้งโลกเราก็ไปคว้ามาเป็นของเรา พอแก่เขาก็เริ่มไม่สบาย คือเริ่มเป็นทุกข์เริ่มกังวลเริ่มวิตก แย่แล้วแก่เข้าเนี่ยจะไม่มีใครชอบใครรักทำงานทำการจะไม่ได้ยิ่งพอปลดเกษียณเข้ายิ่งรู้สึกเหมือนกับชีวิตไม่มีความหมายนี่เพราะไม่เคยเตรียมไม่เคยเรียนมาว่าเรื่องของความทุกข์คืออะไรจึงไปคว้าอะไรอะไรที่มันไม่ถูกใจตัวไม่เป็นไปอย่างที่ตัวคิด มาว่าเป็นความทุกข์ไปหมดสิ้นเลยและเสร็จแล้วชีวิตนี้เนี่ยมันก็เลยขึ้นลงขึ้นลงซัดสายแล้วก็เหน็ดเหนื่อยแล้วก็บอกว่าทุกข์ทุกข์ทุกข์โดยไม่หันมาศึกษาว่าไอ้ทุกข์คืออะไรเรื่องของความทุกข์เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่ามันมีอยู่ในชีวิตประจำวันและมนุษย์ทั้งหลายมักจะมองผ่านเลยคำว่าความทุกข์ไป แล้วก็มากลิ้งเกลือกกับความทุกข์เพราะฉะนั้นนี้จึงเป็นหัวใจของคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านรับสั่งว่า สิ่งที่เราจะพูดอยู่ทุกเวลาเนี่ยไม่มีเรื่องอื่นนอกจากเรื่องความทุกข์และการดับทุกข์เท่านั้นเพราะนี่คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนไม่เลือกชั้นวรรณะต้องเผชิญอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันจริงหรือไม่ก็เชื่อว่าท่านผู้ชมทุกท่านย่อมจะเข้าใจแล้วก็ซึมซาบในสิ่งนี้ดีเพราะเราต่างก็มีประสบการณ์ในเรื่องของความทุกข์มาไม่มากก็น้อยนะคะแต่วันนี้เวลาหมดซะแล้วเราเอาไว้สนทนาต่อในคราวหน้าธรรมสวัสดีค่ะ